โอเค วันนี้ครับ มารีวิวสั่งของมา ช่วงนี้ กระแสบอนมาแรง เห็นเขา ต้นแพงๆไม่มีเงินซื้อครับ ก็เลยซื้อแบบนี้มา นี่ อันนี้เป็นหัว อันนี้หัวละสิบบาทสิบห้าบาทนะ พอดีมี ยายใจดีแกแกซื้อให้ อันนี้เป็นอีเหนา โอ้ยหลุดลุ่ยมาเลย เดี๋ยวขออนุญาต อันนี้เป็นวัวแดง อันนี้เป็น ทับทิมดูไบ แต่เดี๋ยวจะตัดออกครับ เพราะผมจะผ่าให้หมดเลยทำจำนวนให้หมด
Okay.
อันนี้น่าจะเป็น ที่หลุดมานกกระทา นี่ครับ อันนี้ ให้ดูก่อน เดี๋ยวต้องไปล้างทำความสะอาดตัด แล้วตอนเดี๋ยวตอนผ่าผมจะมาทำให้ดูนะครับ บอนที่ซื้อมาครับ ถ้าเราจะผ่า เนี่ยเราต้องไปล้างให้มันสะอาดก่อน เดี๋ยวผมเอาไปล้างนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการผ่ากัน เดี๋ยวผมไปล้างก่อน